เก่งภาษาอังกฤษกับครูชยุต FCFC สวัสดีครับผมครับครูชยุตครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมครูชยุตนะครับจะนำเสนอนะครับกลุ่มคำ question word นะครับกลุ่มคำ question word ซึ่งเป็นกลุ่มคำที่นะครับเราจำเป็นต้องใช้ในการแต่งประโยคคำถามนั่นเองนะครับผมนะครับได้แก่คำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับผมนะครับกลุ่มแรกนะครับเป็นกลุ่มคำที่ใช้กับนะคนนะครับเป็นการถามหาคนนั่นเองนะครับ ได้แก่คำว่า who แปลว่าใคร แล้วก็คำว่า whose นะครับแปลว่าของใครนะครับผมสองคำนี้นะครับผม who and whose นะครับต่อไปครับผมคำถามเกี่ยวกับสิ่งของนะครับ ใช้คำว่า what นะครับแปลว่าอะไรและคำว่า which นะครับ which นะครับแปลว่าสิ่งไหนอันไหนนะครับผมต่อไปนะครับผมคำถามเกี่ยวกับสถานที่นะฮะสถานที่นะครับนะใช้คำว่า where ครับผม where ที่ไหนนะครับผม where ที่ไหนนะครับ ต่อไปครับผมคำถามเกี่ยวกับเวลานะถามด้วยคำว่า when when เมื่อไหร่ how long นะครับผมนะครับนานแค่ไหนนะครับ how often นะครับบ่อยแค่ไหนแล้วก็ what time นะครับนะเวลาเท่าไหร่นะครับผม และคำถามเกี่ยวกับนะครับขนาดนะครับผมนะครับใช้คำว่า how long นะ how long นะครับผมแปลว่านะครับยาวแค่ไหนหรือ how tall นะครับผมแปลว่าสูง สูงแค่ไหนนั่นเองนะครับผมคำถามนะครับคำที่เป็นคำถามเกี่ยวกับจำนวนนะครับผมใช้คำว่า how much นะครับมากเท่าไหร่ และคำว่า how many นะครับมากเท่าไหร่ how much ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ส่วน how many ใช้กับคำนามที่นับได้นั่นเองนะครับผมคำถามเกี่ยวกับเหตุผลนะครับ ใช้คำว่า why แปลว่าทำไมนะครับคำถามเกี่ยวกับอายุนะครับผมถามด้วยคำว่า how old how old อายุเท่าไหร่นะครับ และคำถามเกี่ยวกับระยะทางนะครับผมใช้คำว่า how far how far ไกลแค่ไหนนั่นเองไกลเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้คือ question words question words นะครับเป็นกลุ่มคำที่ใช้ในการนะครับถามคำถามนั่นเอง ถ้าฟังคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องครูชยุตเรียนภาษาอังกฤษกับครูชยุตเรียนง่าย เรียนเร็ว เรียนดี และเรียนเก่งอย่างแน่นอน FCFC มาเรียนกันเยอะๆครับผม